สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะคะ กับทางหน้าเพจ Facebook ของเรานะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้มาอัปเดตสินค้านะคะ สินค้าภายในร้านนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะ ตอนนี้ล่าสุดเลยนะคะ 7 พฤษภาคม 2565 นะคะ เริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ กับมุยเล้งบางนานะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 17,500 นะคะ 17,500 นะคะมุยเล้งบางนานะคะ คันที่ 2 จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ 3 เกียร์นะคะบิ๊กจิ๋ว88 นะคะ จะอยู่ที่ 12,000 นะคะ 12,000 นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ ลูกค้าอยากได้สีอะไรสั่งได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็นโครงกระทิงแดงนะคะ 3 เกียร์นะคะ ราคานะคะ 14,500 นะคะ 14,500 นะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ ร้านเราอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ส่วนคันนี้ก็เป็นบิ๊กจิ๋วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เหลืองดำนะคะ อยู่ที่ 12,000 นะคะสำหรับรุ่นบิ๊กจิ๋วนะคะ 12,000 นะคะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะให้จัดส่งนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเข้ามารับสินค้าเองที่ร้านได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็น มุ้ยเล่งบางนานะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 16,500 นะคะ 16,500 นะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สนใจเข้ามาดูสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ แล้วก็มีสาลี่ดำก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นสาลี่ดำนะคะ 11,000 นะคะ 11,000 นะคะ สาลี่ดำนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สาลี่ดำนะคะ โครงรถอีแตนเราก็มีนะคะ 60,000 นะคะ โครงรถอีแตนเป็นอีแตนอู่กฤษณยนต์นะคะ ไม้มะค่านะคะ กระบะไม้มะค่านะคะ 60,000 บาทนะคะ ราคายังต่อรองได้นะคะ เครื่องเราก็มีนะคะ เครื่องสูบเดียวนะคะ ตัวนี้เป็น RT 110 นะคะ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะคะ เดิมๆเลยนะคะ 25,500 นะคะ 25,500 นะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ 25,500 นะคะ เครื่องไม่เคยแกะเลยนะคะ สาลี่ดำ 11,000 นะคะ อันนี้เพิ่งทำออกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ 12,000 นะคะ 12,000 นะคะ แดงหางขาวนะคะ แดงหางขาวนะคะ 12,000 นะคะสำหรับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางปีกหรือว่าหางโป่งนะคะ 12,000 นะคะ สวยๆเลยค่ะ 0946022291 นะคะ หรือจะ Facebook แม่ค้านะคะ เบญจวรรณ อยู่คล้ายนะคะ หรือจะเพิ่มไลน์มาที่เบอร์ 0946022291 ได้เลยนะคะ อัปเดตสินค้า 7 พฤษภาคม 2565 นะคะ มุยเล้งบางนามี 2 คันนะคะ 17,500 1 คัน 16,500 1 คันนะคะ กระทิงแดง 14,500 นะคะ บิ๊กจิ๋ว 12,000 นะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ เครื่อง RT 110 เดิมๆ 25,500 นะคะ ส่วนอีแตนคันนู้นนะคะ เป็นโครงอีแตนนะคะ อีแตนกฤษณายนต์ กระบะไม้มะค่านะคะ 60,000 นะคะ สาลี่ดำ 11,000 นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ แล้วเราติดถนนเลยนะคะ หาง่ายนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ